หนาวไหมให้ห่มผ้า แต่ถ้าเขาไม่เห็นค่า ก็ห่มผ้านอนต่อไปเถอะครับ
ผมอะนอนกอดเหล้าแต่เขาอะนอนกอดกัน
ที่ทับไม่ร้องที่ท้องจะให้รับ
คิดถึงจัง ตังค์เมื่อไหร่จะคืน
ผมก็คือผม ถ้าหมอยจะเป็นแบบนี้